สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ ตรงยอดสูงสุดของอุทยานนะครับอันนี้เป็นจุดชมวิว หลวงตากำลังเดินมานะครับ พอดีผมกำลังตั้ง กล้องอยู่ อันนี้จุดชมวิวให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปดูที่หลวงตานะครับ นี่สูงมาก จุดสูงสุดนะครับตรงนี้ ข้างล่างโอ้โหภูเขาทั้งสองซ้อนกัน 2-3 ลูกนะครับ ถ้าดูตามตรงนี้แล้วนี่สูงมาก อันนั้นเป็นหมอกควันถ้าไม่มีหมอกควันคงจะสวยนะครับ หมอกควันจากไฟป่านะครับ ไฟไหม้ อันนี้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ตรงนี้กำลังรอรับหลวงตาอยู่เห็นหลวงตามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ นี่ หลวงตามาแล้วครับ น่าจะพักเที่ยงให้ทาง ผู้ติดตามได้ กินข้าวนะครับ กินข้าวพักเที่ยงนะ หลวงตากำลังอันนี้กิโลเมตร ที่อีกนาน้อยอีก17 กิโลเมื่อเช้าทั้งหมดจุดออกเมื่อเช้าอำเภอบ่อเบี้ยนี่มัน ไม่ใช่บ่อเบี้ยนะครับ มัน35 กิโลนะครับเมื่อคืนที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านตรงนั้นสถานีย่อย นะครับตอนนี้10เหลือ17 กิโลกม.ที่61
เราต้องประเมินตัวเอง ไม่ไหวหลวงตาผมเอาเปียกมาดักหน้าก่อนแล้ว
นี่เจ้าหน้าที่กำลังรอนะครับ
ยกถวายหลวงตาเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่
ไม่ต้องก้มนะครับผมไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
กำลังรอ
เอาเลยครับพี่
แต่ละคนนิ่งครับไม่ยิ้มเลยนะยิ้มหน่อยก็ได้นะครับเป็นบุญกุศลยิ้มได้ทุกคนนะครับสาธุ มารอรับหลวงตานะครับ
ถ้ามีญาติโยมที่มาคอยเฝ้ารอรับหลวงตานะครับเดี๋ยวหลวงตาจะแวะพักที่นี่นะครับสักครู่หนึ่งนะครับแล้วจะเดินต่อนะครับ ยกนะครับยกถวายหลวงตานะครับยกอันนี้ต้องยกด้วยนะครับยกห้าม
ยกด้วยยกรวมกันยกรวมกันเลยครับ
ล้าเท้านะครับห้ามล้าเท้าหลวงตานะครับผม
ยกรวมกันเลยสาธุครับสาธุ
สาธุสาธุเอาเก็บน้ำไปเป็นน้ำมนต์นะครับ
จ้าวางไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับครับ
หลวงตาพักนี่ก่อนครับ